สวัสดีครับ พบกับช่อง Osiris นะครับ วันนี้ผมมาเล่น gameplay ให้ดูตัวหนึ่งนะครับ มันจะเป็น ตัวที่อดีตผมเคยใช้แล้วดีที่สุดเลยนะครับ แต่ตอนนี้มันไม่ดีอย่างนั้นแล้วนะครับ นั่นก็คือ Ivankov นะครับ ต้องอธิบายกันก่อนว่าทำไมมันไม่ดีอย่างนั้นแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันมีตัวใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะมาก แล้วพอตัวใหม่ๆเนี่ยมันมีเขาเรียกไง skill ที่รุนแรงแล้วก็ skill ขัดเราได้เยอะมากนะครับทำให้ Ivankov เนี่ยผมว่าถ้าเล่นในสมัยนี้อาจจะไม่ดีเหมือนแต่ก่อนนะครับ ซึ่งแต่ก่อนมันถือว่าดีมาก แต่ก่อนเนี่ยผมจะวิ่งเน้นวิ่งที่ดึงธงห้าดึงธงสี่นะครับ เพื่อป่วนนะครับ แล้วก็เพื่อจริงๆ ถ้าสมัยก่อนนะสมัยที่แบบเล่นบ่อยๆแล้วแล้วมันคล่องมือใช่ไหมผมสามารถยืนได้ยาวๆแบบยืนยาวๆจนจบเกมเงี้ยยืนได้เลยนะ แต่ถ้าสมัยเนี้ยผมพูดได้เลยว่าโอ้โหนาทีนึงก็เก่งแล้วไม่ไหวจริงๆอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้มันด้วยนะครับ ก็เลยไม่ไม่ได้ถนัดแล้ว เดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมผมจะใส่เหรียญประมาณไหนนะครับเหรียญที่ผมใส่ผมจะใส่สามลูฟี่นะครับ แต่ค่าที่ผมใช้เนี่ยพลังโจมตีผมใช้ไม่เยอะนะครับ ผมใช้น้อย แล้วก็จะไปเน้นที่พลังป้องกันซะมากกว่า แล้วก็มีเลือดให้เยอะมากขึ้นแค่นั้นเองครับ เพราะว่าที่เราไม่ใช้โจมตี เพราะว่ายังไงมันก็เบาครับ ผมลอง test หลายรอบแล้วว่าสมมุติถ้าค่าโจมตีแต่ก่อนเราใช้อยู่ที่เก้าร้อยเนี่ยถ้าวิ่งท่าที่สอง skill สองเนี่ยมันก็โดนอยู่หมื่นต้นๆ หรือประมาณหมื่นหมื่นหนึ่งแค่นั้นเอง แต่ถ้าเรามาใช้ประมาณเนี้ยหกร้อยกว่าเนี่ยบวกข้างหลังหกร้อยเนี่ยก็จะโดนประมาณสัก แปดพัน เก้าพัน ผมว่ามันไม่ต่างเท่าไหร่ผมก็เลยรู้สึกว่า เอาเป็นถึกไว้ก่อนดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดู gameplay ครับ ก็ผมคิดว่ามันก็น่าจะไก่นะเล่น <laughs> เล่นไม่น่าจะเก่งเท่าไหร่แต่ก็ลองดูครับเอาถูๆไถๆไปนะครับ เดี๋ยว เรามาดูกันครับ เกมแรกนะครับโอ้โหเกมแรกเรามีใครบ้างเนี่ยเรามีหนวดดำนะครับ มีโบอาครับมีลุงนะครับของเขามีสเน็กแมนกับแชงสเน็กแมนกับแชงนะครับ จริงๆสเน็กแมนเนี่ย ต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยผมมีความมั่นใจไงมันเลยสู้สเน็กแมนได้แต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้เล่นตัวนี้นาน สู้ไม่น่าจะค่อยไหวเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวลองดูครับว่าพอไปได้หรือเปล่า เปิดเกมมาครับศึกชิงธงกลางครับอ้าวแชงมาหลบเรารอจังหวะระยะนิดนึงรอรอระยะแล้วใส่วิ่งเข้าไปครับแชงกระเด็นนะครับเออ Ivankov ดึงธงแรกมาแล้วนะครับ เขาปาดมาลบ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 นะครับ ถ้าเป็นแต่ก่อนนี้ผมวิ่งไปธงห้านะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้โอ้โห เดี๋ยวนี้ความมั่นใจมันไม่ได้ครับเพราะไม่ได้เล่นนานนะครับ แต่ไหนลองหน่อยซิครับนี่ลองวิ่งไปดูหน่อยธงห้านะครับ สไตล์เดิมนะครับ นะครับโอ้เขากำลังนัวอยู่ที่ธงกลางนะครับเราก็ขอมาหลอยนะครับเอาแชงเข้ามาครับแชงเข้ามา แชงเข้ามาฟันนุบเราหลบครับเรายิงต่อต่อต่อหน่อยครับเขาเคาน์เตอร์ว่าวครับเราใส่ skill เข้าไปครับ แชงกระเด็นไปแล้วครับเดินลอยหน้าลอยตานิดนึงอ้าปากใหญ่ๆนึงใส่ skill เข้าไปเรียบร้อยครับแชงโดนอีกแล้วครับโอ้โห มาครับลูฟี่ทาโร่มาครับ เขายังไม่ใช้กด skill ไอ้ที่หมัดใหญ่ๆนะครับเราก็หนีออกมาก่อนนะครับ เราหนีออกมาตั้งหลักนิดนึงนะเพราะ skill เราก็ยังไม่ได้ delay นะครับ ป้าก็ไปบวกก่อนครับป้าจะไปทำไมครับเขามีตั้งหลายตัวเอา boost เรามาครับ boost เรามา boost เรามาครับคูมาก็อยู่นะครับคูมานี่แม่งถึกจริงๆนะครับ คูมาก็อยู่อ้าวหนวดเราให้ปล่อยให้หนวดใส่ skill ก่อนพอหนวดใส่ skill เสร็จแล้วเราต่อเลยแล้วกันโอ้โหนี่ขนาดเรามี boost นะโดนเขาแค่สามพันเจ็ดเท่านั้นเองครับ เบามากครับเราเลยใส่ skill หนึ่งต่อนะครับ ติดฮอร์โมนไปเรียบร้อยแล้วครับฉีดฮอร์โมนไปเรียบร้อยแล้วอ้าวดูฟิทาโร่เริ่มอยู่ติ่งเดียวแล้วไม่มองข้างเลยไม่มองข้างก็สอยซะหน่อยครับโอ้โห ivankov ทำหน้าอ้าปากค้างมาใส่ skill อย่างนี้เหรอมาใส่ skill ใส่เลยใส่รูครับอ๋ออยู่นอกธงอยู่นอกธงก็แรงหน่อยนะครับ คูมาอยู่นอกธงก็โดนแรงนิดนึงป้ากำลังดึงธงเรานะครับแต่เราไม่สนเราจะเล่นกับคูมาครับจัด skill หนึ่งไปหกพันนะครับ ไม่ได้แรงหรอกครับพูดไปงั้น อุ้ยแชงมาครับแชงมาคูมาก็อยู่แชงก็มาอือก็ใส่ก่อนเฮ้ยโดนด้วยนะครับโอ้โหนึกว่าไม่โดนนึกว่าแชงจะล้มนะครับแชงไม่ล้มนี่เองนะครับโอ้โหแชงไม่ล้มก็โดนวิ่งเข้าไปครับโดนวิ่งเข้าไปโอ้โหบิ๊กมัมตัวเก่าก็มาหลบครับนี่ ivankov ถ้าเลือดต่ำกว่าเออเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไงนี่แหละประมาณผมตีของผมประมาณ เจ็ดพัน เลือดเหลือ เจ็ดพัน นะนะเรียบร้อยไปอีกตัวครับผมจะหลบเร็วขึ้นเขาเรียกไง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการหลบมันจะเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายแล้วจะจะโดนแล้วครับจะโดนแล้วครับแชงติด boost แชงกำลังเข้ามาครับผมหนีมาตรงนี้ก่อนครับอ้าว boost เราก็มาแชง boost มาสวนทันทีครับสวนทันทีสวนแชงทันทีแชงจะมาเคาน์เตอร์พอแชงหมดเคาน์เตอร์เราวิ่งใส่ครับกระเด็นกระดอนเข้าไปแชงโอ้โห ใส่ skill เข้าไปอีกแชงตายเรียบร้อยลูฟิทาโร่มาครับ ลูฟิทาโร่ กำลังจะโชว์ครับ โหนึกว่าจะอยู่ได้จนจบเกมนะครับอยู่ไม่ได้นะครับต้องขอโทษด้วยนะครับพยายามแล้วครับ อ่ะแต่เกมนี้ก็น่าจะชนะแล้วครับไม่น่ามีอะไรเพราะป้าป้าเขามาหลอยธงเราครับอยู่ธงแรกนานเหลือเกิน เนี่ยครับคือที่ผมบอกว่าผมตอนนี้ไม่มีความมั่นใจเพราะว่าเราไม่ได้เล่นมันบ่อยนะครับตอนสมัยที่ผมไต่ top สิบเนี่ยผมเล่นมันทุกวันไงแล้วผมเล่นมันบ่อยพอเล่นมันบ่อยปุ๊บเราก็จะเก่งไปเองครับเราจะถนัดเราจะรู้จังหวะไปเองนะครับพอเราไม่ได้มาแตะเรามาเล่นเนี่ยมันมันไม่ค่อยรู้จังหวะนะดูๆแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับเกมที่สองนะครับเป็น map มารีนฟอร์ดนะครับ map นี้มันใหญ่นะครับคือถ้าถ้าได้ boost เนี่ยวิ่งแน่นอนแต่ถ้าไม่ได้ boost เนี่ยขอแบบลอยๆอยู่แถวนี้ก่อนแล้วกันครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่า ตอนนี้นี่ต้องเปลี่ยนสไตล์นิดนึงครับจะไปวิ่งป่วนถึกๆทนๆนานๆอยู่ธงห้าเขาเนี่ยไม่ได้แล้วครับ สู้เขาไม่ไหวครับอย่างพี่เสือเงี้ยเราก็ไม่ไหวแต่เราวิ่งครับเสือกระเด็น วิ่งไปเสือกระเด็นก่อนนะครับ เสือแม่งแค้นแน่เลยครับ เสือแค้นแน่ๆเสือแค้นแน่ๆใส่ skill หนึ่งเข้าไปครับ โอ้ยว้าวครับ เราหนีออกมาก่อนครับพอโบไฟอยู่นะครับ เสือก็มาเตะเราอีกนะครับ เอาจัดการหน่อยได้มิฮอกมิฮอกจัดการเขาหน่อย เราเริ่มต้องมองมองกันนะครับ มองซ้ายมองขวานะครับ มองซ้ายมองขวายังไงจะไปธงห้าดีไหมแต่เสืออยู่ตรงนี้ครับ เสือมาจัดเสือก่อนดีไหมรัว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 หลบหลบเสือกำลังล้มอยู่นะครับ แล้วเราก็วิ่งทันทีครับวิ่งทันที ไปแล้วครับฆ่าเสือได้นี่ดีใจนะครับ เพราะว่าจริงๆนี่ตอนนี้สู้เสือนี่ผมสู้ยากมากครับสำหรับ ivankov นะเพราะโดนก็โดนหนักขนาด defense เราเยอะขนาดนี้ยังโดนหนักเลยครับ เรามาช่วยเขาหน่อยครับโบ้ไฟอย่างนี้เลือดเหลือนิดเดียวนะครับ ขอสะเอะหน้ามาช่วยนิดนึงใส่ skill หนึ่งเข้าไปครับ เรียบร้อยครับ แย่ง kill ว่าชัดนะครับ <laughs> มาครับ โอ้ยหนวดดำมาครับ แต่ก่อนเนี่ยผมเล่น เล่นบ่อยอ่ะ คือหนวดดำเงี้ยผมหลบ หลบ skill หนึ่ง skill สองได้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 บ่อยมากนะครับ แต่ถ้าตอนนี้มานะครับ ติดทุกรอบครับ โดนทุกรอบ ใส่ป้าไปก่อนครับอุ้ยหลบจริงๆนึกว่าหลบได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราหมุนตัวออกไปก่อนตั้งเยอะนะครับ นึกว่าหลบได้แล้วนะครับ ใส่ skill หนึ่งใส่หนวดดำหน่อยครับ นี่ครับ จัดหนวดดำไปก่อนนะครับ เราก็วิ่งไปอีกธงหนึ่งนะครับ ป้ามอย่ามายุ่งได้ไหม boost เรามาแล้ว พอ boost เรามาอ้าวเจอของขัดตาครับ เจอของขัดตาก็ต้องใส่ซะหน่อยครับ อยู่ไหนครับ อยู่ไหนตรงนี้คิงอยู่ไหนอ้อยโอ้โห โดนเลยครับ มาช่วยเพื่อนดึงหน่อยนิดนึง เอ้าโอ้โหป้าอยู่ข้างหลังไม่ได้มองครับมัวแต่ทะลึ่งจะไปช่วยเพื่อนนะครับ ไม่ได้มองนะครับ เหลือหนึ่งนาทีนะครับ ดูรูปเกมนี้ผมขออนุญาตไปช่วยทีมก่อนนะครับ ใช้อูรุตไปช่วยทีมก่อนก็คือไปถึกๆยืนหวยควายให้เขาต่อยก่อนนะครับ ช่วงนี้ โอ้ เสียดายนะครับ ไม่ได้ เล่นให้จบเกมได้นะครับ ป้าโดนซะหน่อย ป้าไม่ระวังเลยนะครับ อูรุตก็เลยใส่ซะนิดนึง ป้าไม่ระวังอย่างนี้นะครับ ป้ามาผมตั้งเคาน์เตอร์รอเลยครับ จะช็อตไม่ช็อตผมไม่รู้ครับ ตั้งเคาน์เตอร์ไปก่อนนะครับ เพราะอย่างน้อยก็คือไม่โดน damage นะครับ แต่ก็โดนช็อตนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่โดน damage แต่โดนช็อตนะครับ ผมก็ป้วนเปี้ยนอยู่ที่ยังไม่เข้าไปนะครับ เพราะว่าในธงยังมีอยู่หลายตัวนะครับ ถ้าผมเข้าไปแล้วสมมุติว่าป้าช็อตมาแล้ว skill เตะออกมาทีเดียวเนี่ย ทั้งหมดก็กลายเป็นไม่มีไม่มีเหลือใครในธงครับ ผมรอจังหวะที่จะไปสวนได้แค่นั้นครับ จัดป้าไปครับ เนี่ยครับ จังหวะอย่างเงี้ยครับธงเราเหลือน้อยแล้วนะครับ ไม่มีคนเฝ้าอะไร เราเข้ามาครับ เข้ามาทำไงครับ ยืนเคาน์เตอร์ครับ ยืนเคาน์เตอร์เสร็จแล้วทำไง เดี๋ยวสังเกตนะครับ ผมก็จะเดินเดินงงๆของผมอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ไม่ทำอะไรนะครับ เดินงงๆเดินงงๆนะครับ ยืนเก๊กหล่อไป ให้มันหมดเวลาเพราะว่าเราจะได้ไม่กระเด็นหรือว่าเราไม่ไปโดน skill counter เขานั่นเองนะครับ จบไปแล้วครับเกมเพลย์ที่สองโหยเล่นได้แค่ประมาณสองนาทีเองนะครับ เดี๋ยวมาดูแมตช์ที่สามกันต่อนะครับ แมตช์ที่สามเป็นด่านดำนะครับ ฝั่งเขามีดอฟฟี่เขาน่าจะถึงธงก่อนเรานะครับ แต่ก่อนเนี่ย มันไม่มีคาคูมั้งรู้สึก ผมนี่ถึงธงกับดอฟฟี่เนี่ยคือมาเหมือนเดิมครับ พอมาถึงก่อนปุ๊บดอฟฟี่จะแตะธงแตะธงปุ๊บผมวิ่งทันที พอวิ่งปุ๊บเราก็จะได้ธงครับดอฟฟี่มาครับเราใส่ skill ไปดอฟฟี่หลบได้ครับดอฟฟี่ได้ดอฟฟี่ใส่ skill มาเราหลบได้เหมือนกันรัวใส่ครับรัวรัวทันทีเอามันหลบต่อหน้ารัวนี่ครับรัวทันทีกราฟอะไรกราฟมองอะไรกราฟนี่โอ้เก๋าเลยทันทีนะครับ พอเริ่มหลบได้นี่เก๋าทันทีนะครับดอฟฟี่ลงข้างล่างช่างแม่งครับจะใส่กราฟก่อนนะครับ ตอนนี้ โอ้ยอันนี้นี่นี่เล่นเบรกก่อนนะครับรู้ว่าพลาดนะครับ เห็นธงว่าง สัญชาตญาณนักวิ่งนะครับ ต้องมาดึงธงก่อนนะครับ มาดึงก่อนเหมือนธงกลางเราจะโดนธงบ้านเราจะโดนโหโดนไหลธงเลยนะครับธงบ้านเราจะโดนไหลธงทันทีกราฟอยู่ไหนใส่วิ่งเข้าไปครับไม่ใช่วิ่งขอโทษครับ skill หนึ่งครับพอฉีดฮอร์โมนเข้าไปครับอ้าวรอรอบอลก็หายครับ แล้วก็วิ่งเข้าไปครับคราวนี้วิ่งจริงๆแล้วครับโอ้โหเรียบร้อยครับกระเด็นกระดอนครับใครตายมั้งครับกราฟก็ตายนะครับทรงยายคิงก็ตายนะครับโอ้โห อ้าวหนวดดำทะลึ่งเหรอหนวดดำไม่ครับหนวดดำลุกขึ้นมาครับดึงไหมอือเสิร์กหลบสวยแล้ว โอ้โหสวยแล้วเอาบูทมาบูทมาแต่เลื่อนไม่ขึ้นเพราะทีมเราไม่มีโดดดำโอ้โหแม่งใส่ skill สองเลย จบเลยครับ จบครับกลับบ้านเกิดครับเหลือหนึ่งนาทีสามสิบเจ็ดวินะครับเอ่อขออนุญาตใช้มีฮอกก่อนนะครับ คือไม่น่าจะทันครับเพราะว่าถ้าผมกลับมาเล่น ivankov เนี่ยผมอาจจะช่วยเกมไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับก็เลยเดี๋ยวขออนุญาตใช้เป็นมีฮอกเข้ามาช่วยเกมก่อนนิดนึงนะครับธงกลางบ้านเราโดนนะครับพอธงบ้านเราโดนเราทำไงเราใส่ skill สองเข้าไปก่อนครับปาดให้มันกระเด็นออกไปก่อนอ้าวเขามาปาดไม่ดูเลยนะว่าเพิ่งปาดไปนะครับ <laughs> โอ้โหนี่หนวดจะมาดึงนะครับมีฮอกก็เลยใส่ซะหน่อยครับ ดูลาดราวก่อนมีฮอกเอายังไงวะเนี่ยจะไปทางไหนครับเหลือหนึ่งนาทีครับเหลือหนึ่งนาทีเลือดก็เหลือน้อยครับอาจจะตายได้เล่นอีวานต่อนะครับดูทรงแล้วนะครับ ปาดเอาลงลงไปข้างล่างก่อนไปหนวดดำ ไล่หนวดดำลงไปแล้วครับ เราก็มาดึงธงนะครับธงกลางเพื่อนเราก็ดึงครับแต่ธงสองบ้านเราโดนนะครับรอมาดึงนะครับ ไม่เป็นไรครับมีคนป่วนอยู่ข้างล่างอยู่แล้วนะครับเราดึงธงเนียนๆไปก่อนนะครับแล้วก็ขึ้นมาช่วยธงกลางครับขึ้นมาช่วยธงกลางเราเห็นรอยืนนะครับมาเราใส่ skill สองแม่งหลบอ้าวมันเขาใส่ skill สวนมาทำไงครับเราทำไงครับผมดูธงเราโดนบ้านเราโดนครับกลับมาดูบ้านเราก่อนโอ้ยบ้านเราโดนไปแล้วครับโอ้โหอย่างดีที่โดนโดดดำล้มนะครับ โซงไอคิงมาครับเราใส่โซงไอคิงเบาๆแตะเบาๆครับโดดดำก็มาข้างหลังหลบได้ครับหลบได้ฟันฟันฟันหนึ่งโดดดำตายเรียบร้อยนะครับเหลือใครครับเหลือรอใส่ skill สองเข้าไปครับอือรอตายนะครับเหลือสิบสี่วิครับดึงธงครับคนเดียวเลยครับดึงธง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก้าโอ้น่าจะทันครับดูทรงดูดูจากเลือดไอเลือดหลอดวิ่งนะครับน่าจะทันครับเรียบร้อยครับอืมมีฮอกช่วยชีวิตทีมไว้นะครับ อืมเป็นไงบ้างครับ gameplay วันนี้น่าจะสนุกกันพอสมควรนะครับยังไงเนี่ยถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับเราจะทำคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกทุกๆคนมากๆนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ